ในยามฉุกเฉิน วิทยุสื่อสารนำความช่วยเหลือมาให้ทันเวลา เพราะคลื่นความถี่จะนำพาข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ความบันเทิง ไปสู่ทุกตารางนิ้วของเมืองไทย ให้เต็มไปด้วยคลื่นแห่งความสุข กสทช จัดสรรคลื่นความถี่เพื่อชีวิตคนไทยที่ดีขึ้น
รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต อยากโอนเงินไปต่างประเทศราวกับวาร์ปได้ กับกรุงไทยวาร์ปบริการโอนเงินต่างประเทศอัจฉริยะ ผ่านแอปกรุงไทย Next แอปธนาคารเดียวที่ให้เรทแลกเงินสุดพิเศษ เมื่อโอนจาก Interwallet ทำรายการได้ด้วยตนเองตลอด 24 ชั่วโมง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังขณะนี้เวลา 16:09 น.นะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 7 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 รายการส่องเศรษฐกิจนะครับกระจายเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่น FM 97 เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ 16 น.ถึง 17 น.นะครับสำหรับวันพฤหัสบดีนี้ดำเนินรายการโดยผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับก็ ประกาศไปนะเพราะว่าก็เป็นผมเกือบผมทุกวันนะเนอะ <laughs> แต่ว่าก็เผื่อไว้เผื่อวันหน้าวันหลังนะไม่สบายนะครับ 2-3 วันก่อนหน้านี้ก็ไม่สบายทีนึงนะครับพอดีแว่นหักนะเอาแว่นเก่ามาใส่อ่านไปอ้วกเฉยเลย <laughs> อ่านต่อไม่ได้เกือบอ้วกอ่ะไม่ใช่อ้วกไม่ถึงกับอ้วกนะครับก็อ่านข่าวต่อไปไม่ได้นะครับต้องหยุดไปก่อนนะครับแต่วันนี้ก็พยายามแก้ไขนะก็ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ <coughs> ก็มีเรื่องต่างๆน่าสนใจไปดูตลาดก่อนนะตลาดหุ้นไทยก็วิ่งค่อนข้างดีนะครับวอลลุ่มก็ค่อนข้างเยอะวันนี้นะครับ จนถึงเข้ารายการตอนนี้นะครับ 88,373 ล้านบาทแล้วน่าจะถึงแสนล้านนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟก่อนนะครับ กราฟการซื้อขายวันนี้นะครับเปิดตลาดมาก็พุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ลักษณะสูงค่อนข้างดีนะแบบ ขึ้นไปแหลมนะครับช่วง เปิดตลาด 9:57 น.นี้ก็ขึ้นไปถึง 1,626.96 จุดนะฮะเสร็จแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะฮะเป็นภูเขาไปรูปร่างคล้ายๆกันหลายอันนะฮะอันแรกก็อย่างที่ว่านะเมื่อกี้นี้นะครับเสร็จแล้วจุดที่2นี่นะ 10:18 น.นี้ขึ้นไป 1,634.70 จุดนะครับอันนี้เป็นจุดสูงที่แบบผมว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเร็วๆนี้ค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็ยังไม่ถึง all time high นะซึ่งอยู่ประมาณ 1,800 กว่าๆก็ยังอีก200 จุดนะฮะ จุดที่3นี่นะครับอยู่ที่ช่วง 10:42 นาทีนะครับอยู่ที่ 1,635.55 จุดนะครับเสร็จแล้วก็ถอยลงมาเล็กน้อยแต่ยังยืนสูงอยู่นะครับบวกไปนะครับจุดที่4นี่ก็เป็นจุดสูงในช่วงเช้าเลยนะครับ 1,637.26 จุดช่วง 11:37 นาทีแล้วก็ปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะครับไปปิดตลาดในช่วงเช้านี้นะอยู่ที่ 1,634.22 จุดนะครับ เปิดตลาดช่วงบ่ายมานะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นไปอีกนะฮะอันนี้ไปทำจุดสูงสุดของวันผมคิดว่านะครับช่วง 14:03 ประมาณ 35 นาทีมั้งนะครับจุดสูงสุดของวันอยู่ที่ 1,637.82 จุดนะครับบวกได้ 18.34 จุดเลยนะครับ จุดต่ำสุดของวันนี้ก็คือช่วงเปิดตลาดใหม่ๆนะก็มีย่อลงไปนิดนึงนะครับหลังเปิดตลาดแป๊บหนึ่งนะครับก็ยังจุดต่ำสุดของวันนะครับ intraday low นี่ก็ยังบวกได้ 5.11 จุดนะครับอยู่ที่ 1,624.0.59 จุดนะครับ <coughs> โอ้โหวันนี้ก็ วิ่งในกรอบมันก็ค่อนข้างกว้างแต่เป็นกรอบบวกนะ <laughs> ประมาณ 13 จุดนะครับในกรอบบวกนะครับ อย่างที่ว่านะครับสูงสุดของวันบวก 18.34 จุดตอนนี้บวก 12.12 12.15 จุดนะครับก็อยู่ใกล้จุดสูงของวันนะครับบวกไป 0.75% อยู่ที่ 1,632.67 จุดพูดไปมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ก็ ไม่ค่อยสบายนะครับโทษมีหยุดเป็นช่วงๆไอนะก็ ตลาดหุ้นไทยดีนะเดี๋ยวเราไปดูตลาดหุ้นในต่างประเทศคือจริงๆในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเร็วๆนี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีการค้าขายกันสอดคล้องกับตลาดต่างประเทศนะครับไปดูตลาดต่างประเทศในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับดัชนีดาวโจนส์เนี่ยบวกขึ้นไปได้ 0.30% เลยนะครับส่วน S&P 500 บวกไป 0.41% นะครับและ NASDAQ บวกไป 0.47% ตลาดหุ้นในยุโรปนะครับ ฟุตซี่100ของอังกฤษนะครับบวกไป 0.82% นะครับส่วน DAX เยอรมันบวกไป 1.16% นะครับส่วน CAC 40 นี่บวกไป 1.17% อันนี้ของฝรั่งเศสนะครับ ตลาดหุ้นยุโรป บวกเกือบหมดเลยมีนอร์เวย์ลบนิดนึง 0.05% นะครับ กับออสเตรียลบไป 0.55% ที่เหลือบวกหมดนะฮะ มีโปแลนด์ด้วยโปแลนด์ยุโรปตะวันออกลบไปนิดหนึ่ง 0.15% ลบก็ลบนิดเดียวนะครับไปดูภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ ตลาดหุ้นในประเทศออสเตรเลียนะครับดัชนี ASX 200 นะครับบวกไป 0.70% นิวซีแลนด์นะครับนิวซีแลนด์ลบนะครับ NZX 50 Gross นะครับลบไป 0.47% จีนนะครับจีนยังปิดตลาดอยู่นะครับ เป็นปิดตลาด 1 สัปดาห์เลย โอ้โหฮั่งเส็งฮ่องกงบวกไปเยอะมากนะฮะ 3.07% นะครับ ส่วน อินโดนีเซียจาการ์ตาคอมโพสิตลบไปนิดหนึ่ง 0.01% นะครับ ส่วน เซ็นเซ็กของอินเดียบวกไป 1.08% ญี่ปุ่นนะครับนิเคอิ225 บวกไป 0.54% โทปิกลบฮะ 0.12% นะครับ มาเลเซีย KLCI ลบนิดหนึ่ง 0.02% นะครับ ส่วนฟิลิปปินส์คอมโพสิตลบไป 1.50% นะครับ สเตรทไทม์สิงคโปร์บวกไป 0.63% นะครับ เกาหลีใต้นะครับ <coughs> เกาหลีใต้ คอสปีบวกไป 1.76% คอสแดกบวกเยอะ 3.37% นะครับ ไต้หวัน Weighted Index บวกไป 1.96% เซ็ตไทยก็ยังบวกได้ดีอยู่นะครับ ย่อลงมานิดนึง เดี๋ยวเรา กลับไปดูเซ็ตไทยนิดนึงเซ็ตตลาดหุ้นไทยนะครับดัชนีเซ็ตนะครับบวกอยู่ 11.93 จุดนะครับบวกไปเปลี่ยนแล้ว บวกไป 12.77 จุดนะครับบวกไป 0.79% นะครับ 1,632.25 จุดนะครับตอนนี้ volume นะครับ 89,595 ล้านบาทนะครับ น่าจะแสนแน่วันนี้นะครับ ปริมาณที่ซื้อเข้ามานี่ ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ เป็นกลุ่มยาวๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นขาใหญ่ซื้อเดี๋ยวเราไปดู กลุ่มผู้ซื้อขายเมื่อวานนี้ดีกว่านะครับ น่าสนใจอ้าว <laughs> ผู้ซื้อขายเมื่อวานแต่เมื่อวานตลาดหุ้นตกนะสถาบันในประเทศขายสุทธิไป181ล้านบาทนะครับป๊อปเทรดบัญชีหลักทรัพย์นะครับขายสุทธิไป452ล้านบาท ส่วน นักลงทุนต่างชาตินะครับขาย 1,263 ล้านบาทนะครับรายย่อยเมื่อวานช้อนคนเดียวเลยนะครับซื้อสุทธิไปคนเดียว 1,896 ล้านบาท ก็อันนั้นก็เป็นภาพรวมนะครับอย่างที่ว่านะครับตลาดหุ้นไทยในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเร็วๆนี้เนี่ยรู้สึกจะเคลื่อนไหวสอดคล้องกับตลาดต่างประเทศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมนิดนึงนะฮะภาพรวม นะฮะ ภาพรวมนะฮะนี้จากเกาะฮ่องกงประเทศจีนนะครับบอกตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียปรับตัวสูงขึ้นนะครับจากอารมณ์รับความเสี่ยงที่แข็งแกร่งมากขึ้นในโลกนะครับในขณะที่ระดับราคาน้ำมันอ่อนตัวลงไปนะไปดูระดับราคาน้ำมันอ่อนยังไงนะครับระหว่างวันนะครับอันนี้น้ำมันดิบในเม็กซ์ WTI นะครับลบไป โอ้โหเยอะเหมือนกัน 2.67% นะครับลบไป1เหรียญ60 เซนต์นะครับผมมองไม่ค่อยเห็นแป๊บนึง1เหรียญ60 เซนต์นะครับ ลบไป 2.07% นะครับอยู่ที่ 75 เหรียญ83 เซนต์ไอซ์เบรนท์นะครับราคาน้ำมันดิบอ้างอิงระหว่างประเทศนะครับลบไป 1.46% ลบไป1เหรียญ18 เซนต์อยู่ที่ 79 เหรียญ90 เซนต์ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี่ 80 กว่า 2 วันนะครับ 80 กว่าเหรียญนะครับ เสร็จแล้วถอยลงมาหน่อยแต่ 79.90 นี่ก็ไม่ได้ต่ำนะครับ ก็สูงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพรวมนะครับ บอกว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะครับวันนี้ปรับตัวสูงขึ้นนะครับได้รับกำลังใจจากการฟื้นตัวในช่วงท้ายตลาดในตลาด Wall Street นะครับหลังจากที่นักการเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับดูเหมือนกับว่าจะเข้าใกล้การตกลงชั่วคราว ในการที่จะหลีกเลี่ยงสภาวะการหยุดชำระหนี้นะครับ ก็ default นะครับของรัฐบาลกลางสหรัฐและรัสเซียออกมาให้ความมั่นใจกับทวีปยุโรปในเรื่องเกี่ยวกับ supply ก๊าซธรรมชาติ ซึ่งทำให้ตลาดที่กำลังมีความผันผวนอยู่สงบลงไปนะครับ ภาวะเนี่ยนะฮะที่บอกว่า stagflation นะคืออัตราเงินเฟ้อสูงนะครับอัตราการว่างงานสูง <laughs> การขยายตัวทางเศรษฐกิจต่ำซึ่งมันขัดแย้งกันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าสภาวะนี้เนี่ยนะครับเฟดนะครับมองเฟดก็ยังมองนะว่า มันเป็นภาวะของ อัตราเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นการชั่วคราวเป็น transitory เป็นช่วงส่งผ่านนะฮะปัจจัยก็คือเขาก็มีปัจจัยต่างๆ ที่ออกมาพูดกันนะครับ ก็คือสภาวะการหยุดชะงักของ supply นะครับของอุปทานต่างๆ การปรับตัวสูงขึ้นไปของระดับราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ รวมถึงนะครับในช่วงที่ผ่านมาเร็วๆนี้เนี่ยการเพิ่มสูงขึ้นของราคาน้ำมันดิบนะแล้วก็ ก๊าซธรรมชาติด้วย ซึ่งมันก็พุ่งสูงขึ้นไปนะครับ ซึ่งพลังงานมันสูงเนี่ยก๊าซธรรมชาติมันก็มีส่วนนะครับในการที่จะนำไปผลิตไฟฟ้า มันก็ทำให้ไฟฟ้าขาดแคลนด้วยโดยเฉพาะยิ่งในประเทศจีนนะฮะในภาวะของ ขา supply รวมไปถึงไอ้การขาดแคลนชิปเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งเป็นชิปคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในอุปกรณ์การผลิตอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งรถยนต์ด้วยนะฮะมันขาดแคลน มันก็เลยทำให้เวลา supply ขาดแคลนเนี่ยมันก็ดันทำให้ระดับราคาพุ่งสูงขึ้น ในขณะที่demand เนี่ยสูงเนื่องจาก เศรษฐกิจต่างๆในโลกเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนไปมาก แล้วกลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งนะฮะทำให้ผู้คนเอาเงินสะสมมาจับจ่ายใช้สอย demand สูง supply ต่ำนะฮะราคามันก็สูงเป็นธรรมดาของเศรษฐกิจ แต่ว่า <coughs> เฟดมองว่าไอ้ภาวะการหยุดชะงักของ supply ไอ้การตึงตัวต่างๆของ supply เนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นเป็นการชั่วคราวนะฮะวันนี้ระดับราคาน้ำมันเนี่ยถอยลงมาได้เล็กน้อยนะครับเนื่องจากสต็อกน้ำมันดิบพาณิชย์ของประเทศสหรัฐอเมริกาออกมาเยอะนะฮะซึ่งเดี๋ยวไปดูก็ได้มันมีข่าวนะฮะ นี่นะฮะบอกว่า <coughs> ราคาน้ำมันดิบ WTI ร่วงไปเกือบ 1%นะครับเขาบอกว่าในช่วงเช้านี้นะครับ เนื่องจากนะครับ สต็อกน้ำมัน นะฮะ พุ่งสูงขึ้น demand ชะลอตัวนะครับราคาน้ำมันดิบ WTI นะครับร่วงลงไปเกือบ 1% หลุดระดับ 77 เหรียญสหรัฐในการซื้อขายทางอิเล็กทรอนิกส์ในตลาดล่วงหน้า ในช่วงเช้าของตลาดเอเชียวันนี้นะครับหลังจากสหรัฐเปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบพุ่งขึ้นมากกว่าตัวเลขคาดการณ์ซึ่งส่งผลทำให้นักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะชะลอตัวของความต้องการใช้น้ำมันนะครับช่วงเวลา 9:24 น.เวลาไทยนะครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสนะ WTI ส่งมอบเดือนพฤศจิกายนลดลงไป 72 เซนต์นะครับหรือ 0.93% ไปแตะที่ 76 เหรียญ 71 เซนต์นะครับ ต่อ 1 บาร์เรลนะครับ สัญญาน้ำมันดิบร่วงลงนะครับหลังจากที่สำนักงานสารสนเทศการพลังงานสหรัฐนะครับ EIA รายงานว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเพิ่มขึ้นไป 2.3 ล้านบาร์เรลในสัปดาห์ที่ผ่านมามากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพียง 200,000 บาร์เรลนะครับข้อมูลของ EIA สอดคล้องกับสถาบันปิโตรเลียมอเมริกา API นะครับในรายงานก่อนหน้านี้ที่ว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้น 951,000 บาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ EIA นะครับยังเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบที่เมืองคุชชิงรัฐโอคลาโฮมาซึ่งเป็นจุดส่งมอบ สัญญาน้ำมันดิบล่วงหน้า WTI เพิ่มขึ้นไป 1.5 ล้านบาร์เรลนะครับ ก็ อันนี้ OPEC นะครับ OPEC Plus ในการประชุมในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเขา ยืนการเพิ่มปริมาณการผลิตน้ำมันเท่าเดิมนะครับ OPEC ก็คงมีอะไร <laughs> หมายถึงคงอ่านเกมออกนะฮะไม่เร่งคือถ้าเผื่อที่ผ่านมานะครับในการประชุมที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยถ้า OPEC เพิ่มการผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นไปแล้วเจออีกกระตักนี่คงร่วงหนักนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ร่วงมาแต่ก็ยังยืนสูงอยู่ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็น OPEC ดีใจเนาะก็จริงๆจริงๆมันฮั้วกัน <laughs> OPEC นี่นะเป็นการฮั้วกันแต่ว่า ก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะ <laughs> จริงๆอเมริกาทำไมไม่ทำอ่ะทำอะไรไม่ได้เนาะ <coughs> ก็มีแต่ในช่วงของรัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ไปร้องขอให้เขาผลิตเพิ่มขึ้นเพื่อรักษาราคาน้ำมันให้ต่ำแต่ว่าในช่วงภาวะแบบนี้นะครับเศรษฐกิจกลับมาแล้ว มันเกิดภาวะการตึงตัวของ supply ต่างๆทั้งด้านวัตถุดิบทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็พอราคาน้ำมันขึ้นสูงไปอีกเนี่ยนะ มัน เป็นสภาวะแวดล้อมที่ท้าทายอย่างมากนะครับในการที่จะดำเนินนโยบายการเงินและการคลังนะการคลังนี่ก็ตะบี้ตะบัน <laughs> คือคงไม่ท้าทายหรอกก็การคลังก็ทำอยู่อย่างเดียวคือออกมาเร่งนะฮะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนการเงินเนี่ย ในภาวะเงินเฟ้อมันน่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะฮะมันจะขึ้นดอกเบี้ยไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับในช่วงขณะที่บางประเทศนะครับก็ยังอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อยู่ซึ่งก็รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะทีนี้เนี่ย ล่าสุดกนง.ก็คงอัตราดอกเบี้ยเนาะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามเนี่ยสภาวะแบบนี้เนี่ย มันเป็นสภาวะที่น่าสนใจอย่างที่ว่าท้าทายนะครับ ไปดูดัชนีในกรอบกว้างนะครับ MSCI Asia Pacific ไม่นับรวมประเทศญี่ปุ่นปรับตัวสูงขึ้นไป 1.25% ในช่วงต้นของการค้านะครับฟื้นตัวจากการสูญเสียในช่วงระยะเวลา 2-3 วันที่ผ่านมา ไปเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยสำหรับสัปดาห์นี้นะครับการปรับตัวสูงขึ้นอย่างมากของระดับราคาพลังงานส่งผลกระทบอย่างชัดเจน สู่การปรับตัวสูงขึ้นในช่วงระยะเวลาล่าสุดนี้ของอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรซึ่งตามมาพร้อมๆกับความอ่อนแอของตลาดหุ้นทั่วโลกก็คือช่วงที่เมื่อวานนี้ถล่มใช่ไหมฮะอันนี้เป็นนักวิเคราะห์ที่ Capital Economics เขียนในบทวิเคราะห์นะครับ ขณะที่ระดับราคาน้ำมันปรับตัวลงมาในวันพฤหัสบดีนี้นะครับมันก็มีการปรับตัวสูงขึ้นของดัชนีตลาดหุ้นในเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ออสเตรเลียและฮ่องกงนะครับ ญี่ปุ่นนิเคอิก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับจีนปิดทำการนะครับ อย่างที่ว่าราคาน้ำมันดิบสหรัฐตกลงไปนะครับบอกว่าการตกลงนะครับเปิดขึ้นหลังจากการปรับตัวสูงขึ้นพลิกความคาดหมายของสต็อกน้ำมันดิบพาณิชย์สหรัฐก๊าซธรรมชาติก็ตกลงไปด้วย1วันหลังจากผู้นำของประเทศรัสเซียนะครับออกมาชี้ว่าอุปทานของรัสเซียที่ส่งไปยังทวีปยุโรปยังสามารถที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปได้อีกส่งผลกระทบทำให้มีการปรับตัวสูงขึ้นในช่วงท้ายตลาดในตลาด Wall Street นะครับหลังจากตลาดหุ้นตกลงไปในทวีปยุโรปคือยุโรปเขาเปิดก่อนก็ปิดก่อน Wall Street นะครับทีนี้เนี่ยมาพูดช่วงท้ายตลาดก็เลยหนุน Wall Street แต่ไม่ช่วย ตลาดหุ้นยุโรปนะฮะ <coughs> อย่างที่ว่านะรัสเซียก็มีท่อส่งก๊าซธรรมชาติไปทวีปยุโรปไปขายทวีปยุโรปว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนพลังงานมันขาดแคลนนะครับเศรษฐกิจกลับมาจุดเคลื่อนเดินต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าความกังวลต่างๆนะครับที่ว่าประเทศสหรัฐอเมริกาจะต้องมีการหยุดพักการชำระหนี้คือ default นะครับกดดันตลาดหุ้นพร้อมๆกับการปรับตัวสูงขึ้นของระดับราคาพลังงานอันนี้คือช่วงที่ผ่านมานะครับ บอกว่าเรื่องที่จะอยู่ในโฟกัสต่อไปในประเทศสหรัฐอเมริกาก็คือการออกตัวเลขข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตรกำหนดในวันศุกร์นี้คือ non farm payroll นะฮะ อย่างที่เราทราบนะครับก็ เฟดนะครับหรือธนาคารกลางสหรัฐมีภารกิจ2อย่างนะก็คือการจ้างงานแบบเต็มที่คือผลักดันทำให้เกิดการจ้างงานแบบเต็มที่นะครับแล้วก็การรักษาเสถียรภาพระดับราคาก็คือควบคุมอัตราเงินเฟ้อแหละนะฮะ <coughs> คือควบคุมให้มันอยู่ในกรอบที่เขาต้องการทีนี้เนี่ย ถ้าเผื่อไอ้ตัวเลขรายงานการจ้างงานนอกภาคการเกษตรมันออกมาดีดีนี่หมายความไงคือเยอะนะผมคิดว่าตอนช่วงนี้นะ 400,000 ขึ้นไปก็เยอะแล้วนะฮะมันก็จะทำให้เฟดเนี่ยคงนะครับการที่เขาออกมาพูดนะครับช่วงที่ผ่านมาก็รวมทั้งตัวประธานเฟดนายเจอโรมพาเวลด้วยนะครับบอกว่าจะมีการปรับลดการ ซื้อพันธบัตรนะครับก็คือ QE แหละจะลดปริมาณ QE นะครับซึ่งอาจจะเริ่มต้นเร็วถึงเดือนพฤศจิกายนนี้และหลังจากนั้นอาจจะตามมาด้วยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอันนี้ก็คือเป็นการรับมือของแบงก์ชาติอเมริกันนะครับกับสภาวะเศรษฐกิจของเขาอะนะฮะทีนี้เนี่ยเวลาเขารับมือกับภาวะเศรษฐกิจของเขาซึ่งเป็นเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยมันส่งผลกระทบทั่วโลกนะฮะอันนี้เราก็ต้องดูกันต่อไปอย่างที่ว่าสภาวะ stagflation เนี่ยนะฮะแต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าเผื่อการจ้างงานมันเพิ่มขนาดนั้นนะมันก็ไม่ อเมริกาจะดูดีกว่าคนอื่นนะในช่วงของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในขณะนี้นะครับอัตราแลกเปลี่ยนเงินดอลลาร์สหรัฐคงตัวอยู่ไม่ห่างจากระดับสูงสุดในรอบ 12 เดือนที่ทำไว้ในเดือนที่ผ่านมา เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินสกุลหลักนี้ดัชนีดอลลาร์นะครับและคงตัวอยู่ระดับสูงสุดในรอบ 14 เดือนเมื่อเทียบกับยูโรนะครับก็อย่างที่ว่านะลด QE มันก็ดันเงินสกุลดอลลาร์เป็นกลไกตลาดแหละนะครับทีนี้ที่ผ่านมานะครับบอกว่า ความเป็นไปได้ในการหยุดพักชำระหนี้มันเป็นไปได้หรือเปล่า <laughs> ก็คือ ถ้าเผื่อสหรัฐชนเพดานหนี้เนี่ยกู้ยืมเงินเพิ่มไม่ได้ก็ขายพันธบัตรไม่ได้ขายพันธบัตรเพิ่มไม่ได้ก็มารีไฟแนนซ์พันธบัตรเก่าไม่ได้ทีนี้พันธบัตรเก่าที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะฮะแล้วจ่ายเงินต้นเนี่ย ถ้าสมมติจ่ายไม่ได้มันก็ปั่นป่วนนะปั่นป่วนจริงๆนะถ้าสหรัฐจ่ายไม่ได้นี่ปั่นทั้งโลกทีนี้เนี่ยมันก็ทำให้ กลไกของ ระดับราคาพันธบัตรระยะใกล้บอก1เดือน2เดือนเนี่ยอัตราผลตอบแทนสูงขึ้นคือไม่มีคนเข้าไปซื้อทีนี้เนี่ยในช่วงเมื่อวานนี้นะครับเนื่องจากพอเขาคุยกันได้นะครับซึ่งผมอ่านแล้วมันยังอ่อนมากนะเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าเขาคุยกันได้นะครับในเรื่องการขยายเพดานหนี้ก็เลยทำให้เขาบอกว่าอัตราผลตอบแทนเนี่ยของพันธบัตรอายุ1เดือน2เดือนเนี่ยมันตกลงมาอัตราผลตอบแทนตกก็แสดงว่าราคาขึ้นราคาขึ้นแสดงว่ามีคนเข้าไปซื้อนะครับก็แสดงว่า เข้าไปซื้อพันธบัตรระยะใกล้เนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าคาดว่า เขาตกลงกันได้มันก็จะมีเงินจ่ายไง พันธบัตร1เดือน2เดือนนี้มันครบอายุเร็วอะนะครับจริงๆพันธบัตร1เดือนนี้มันอาจจะครบอายุเร็วกว่า1เดือนก็ได้เพราะว่ามันผ่านมาแล้วเวลามันผ่านมาแล้วมันก็มี accrue interest คือ มีดอกเบี้ยที่มันรวบรวมอยู่ในนั้นคือเวลามันผ่านไปกี่วันอะไรเงี้ยนะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่ผ่านมากลัวว่าพอพักหนี้ไม่มีเงินจ่าย ก็ทำให้คนดั้มขายอัตราผลตอบแทนก็สูงขึ้นนะพอมันมีข่าวว่าเอ๊ะ มาอาจจะขยายเพดานหนี้ได้ก็เลยทำให้มีคนสนใจเข้าไปซื้อมันเป็นกลไกตลาดแหละก็ มันราคาต่ำนะเสร็จแล้วมันมีความมั่นคงน่าเชื่อถือมากขึ้นก็เข้าไปซื้อนะครับอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรอ้างอิงอายุ10ปีของกระทรวงการคลังสหรัฐนะครับอยู่ที่ระดับ 1.5415% นะครับถอยจากระดับสูงสุดในรอบ3เดือนครึ่งในวันพุธที่ผ่านมาที่ 1.573% อันนี้อายุ10ปีก็มีคนเข้าไปซื้อนะอัตราผลตอบแทนตกลง ทัศนะอารมณ์และโมเมนตัมนั้นนะมีความเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดการขันเหของทัศนะอารมณ์รับความเสี่ยงอันนี้เป็นประเด็นนะสำหรับวันนี้ก็คือ โมเมนตัมมันเปลี่ยนไปนะครับทำให้มันเป็นอารมณ์รับความเสี่ยงคือ risk taking อ่ะการเข้าไปรับความเสี่ยงมากขึ้น มันก็เลยทำให้ผลักดันทำให้ระดับราคาหุ้นสูงขึ้น เริ่มต้นในตลาด Wall Street ในช่วงท้ายตลาด แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องมาทั่วโลกก่อนนี้ก็ผมคิดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวสูงขึ้นในวันนี้นะครับ ก็ วันนี้เห็นได้ชัดนะเมื่อวานนี้กลุ่มพลังงานพุ่งกระฉูดกลุ่มอื่นตกหมดนะฮะเนื่องจากราคาน้ำมันมันพุ่งขึ้นไปวันนี้เนี่ยกลุ่มพลังงานประเทศไทยตก เกือบหมดนะมี PTTGC กลับมาพาได้ตอนนี้นะฮะ แต่กลุ่มอื่นขึ้นคือกลุ่มปตท.ตกว่างั้นเถอะนะครับเดี๋ยวเราก็โดดข้ามไปดูประเด็นหลักเลยนะเหลือเวลา3นาที นะฮะ <coughs> นี้จากกรุงวอชิงตันนะครับ บอกวุฒิสมาชิกของประเทศสหรัฐอเมริกาดูเหมือนจะเข้าใกล้การหยุดยิงชั่วคราวในเรื่องเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากันในเรื่องเพดานหนี้ <coughs> อันนี้เป็นเรื่องการเมืองเต็มๆเลยก็คือวุฒิสมาชิกสหรัฐอเมริกานะครับดูเหมือนจะเข้าใกล้ข้อตกลงชั่วคราวเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการหยุดชำระหนี้ของรัฐบาลกลางสหรัฐในช่วงระยะเวลาอีก2สัปดาห์ข้างหน้าหลังจากที่พรรคเดโมแครตพูดในวันพุธที่ผ่านมาว่าพวกเขาอาจจะยอมรับข้อเสนอของพรรครีพับลิกันในการปลดชนวนเผชิญหน้ากันตามแนวทางพรรคซึ่งเป็นภัยคุกคามต่อระบบเศรษฐกิจในกรอบกว้างนะครับ พรรค เดโมแครตนะครับยกเลิกการลงคะแนนเสียงในช่วงต้นของบ่ายเมื่อวานนี้หลังจากวุฒิสมาชิกระดับสูงสุดของพรรครีพับลิกันนะครับนายมิชแมคคอนเนลออกมาเสนอแผนการที่จะช่วยซื้อเวลามากขึ้นในการแก้ปัญหาในประเด็นนี้นะครับนายแมคคอนเนลเสนอว่าพรรคการเมืองรีพับลิกันแหละจะยอมให้มีการขยายระยะเวลาเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกาไปจนถึงเดือนธันวาคม <coughs> คือเดโมแครตเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอันนี้รู้สึกจะเป็นครั้งที่3แล้วนะเขาเสนอไปลงคะแนนเสียงแล้วตกไปตกไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับซึ่ง คะแนนเสียงในร่างกฎหมายส่วนใหญ่ใน วุฒิสภาของสหรัฐเนี่ยจะต้องใช้คะแนนเสียง2ใน3นะครับคือเต็มสภามัน100ที่นั่งนะครับ2ใน3ก็60ที่นั่งทีนี้ประมาณนะประมาณ ทีนี้เนี่ย มันเป็นศัพท์เขาเรียกว่า filibuster นะฮะก็คือ จริงๆเท่าที่เขียนในรายงานข่าวผมยังไม่ได้ค้นคว้านะแต่ว่าในรายงานข่าวบอกว่ามันไม่ได้เป็นกฎหมายอะ <laughs> มันเป็นเหมือนขนบธรรมเนียมประเพณีมากกว่านะครับที่จะต้องมีการลงคะแนนเสียงในร่างกฎหมายสำคัญเนี่ย2ใน3นะครับซึ่งไอ้ filibuster เนี่ย มันยกเลิกกันได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นกฎหมายมันเป็นธรรมเนียมนะครับทีนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ยมีการหารือกันพิจารณาของเดโมแครตว่าจะยกเลิกไปไหมมีเดโมแครตจำนวนหนึ่งบอกยกเลิกไปเลย <laughs> ก็คือไม่ต้องใช้ absolute majority คือไอ้2ใน3นี่ก็เรียก super majority นะคือจะไม่ต้องใช้ super majority ใช้ absolute majority คือ 50+1 ซึ่ง มี พรรคเดโมแครตสายกลาง2คนออกมาพูดว่าไม่เห็นด้วยจริงๆแล้วอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยมากกว่านั้นก็ตามนะฮะและรายงานข่าวในวันนี้นะครับบอกว่าประธานาธิบดีสหรัฐนายโจไบเดนเองตอนสมัยเป็นวุฒิสมาชิกก็เคยคัดค้านในประเด็นในเรื่องนี้ จริงๆเรื่องนี้อยากจะพูดยาวหน่อยแต่มันหมดเวลาในช่วงเบรกแรกนี้นะครับเราพักกันสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาพูดเรื่องนี้ต่อแล้วกันนะครับสักครู่ครับ
รายการส่องเศรษฐกิจโดยทีมงาน Economic ไทย สนับสนุนโดย
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพเวอร์ชั่นใหม่เข้าใจคุณมากกว่าเดิม King Power เมืองไทยประกันชีวิต กรุงไทยวาร์ปบริการโอนเงินต่างประเทศ